ใครที่จำรหัสผ่าน Facebook ตัวเองไม่ได้ ถ้าเฟซเข้าใช้งานได้อยู่เปลี่ยนรหัสผ่านได้นะคะ ใครที่ยังจำไม่ได้มาดูวิธีเปลี่ยนรหัสผ่านกันค่ะ Facebook เข้าใช้งานได้อยู่ แต่เราจำรหัสผ่านไม่ได้ มาเปลี่ยนรหัสผ่านกันจ้า เข้าไปที่แอปของ Facebook ไปที่สามขีดมุมขวาด้านบน ไปที่ตั้งค่าฟันเฟือง ไปที่ศูนย์บัญชี รหัสผ่านและการรักษาความปลอดภัย แตะเข้าไปได้เลยค่ะ เปลี่ยนรหัสผ่าน แตะไปที่โปรไฟล์ รหัสผ่านปัจจุบันนะคะ เราเคยเปลี่ยนแล้วแต่จำไม่ได้ กดลืมรหัสได้เพื่อที่เราจะรีเซ็ตรหัสผ่านใหม่ ลืมรหัสผ่านของคุณใช่หรือไม่ แตะลืม ระบบก็จะสอบถามว่าเราจะรีเซ็ตรหัสผ่านไปที่ไหนนะคะ ไป WhatsApp นะคะ ไปเมล ไปข้อความ เอส เอ็ม เอส นะคะ ส่วนใหญ่ถ้าเราต้องการอยากให้รหัสตอบกลับแบบรวดเร็ว แนะนำให้ส่งทาง WhatsApp นะคะ เบอร์ที่เราใช้งานอยู่ณปัจจุบันนะคะ แตะเข้าไปแบบนี้ แล้วกดดำเนินการต่อหลังจากรหัสรีเซ็ตส่งกลับมาเอารหัสมายืนยันค่ะ ใส่รหัสเรียบร้อยกดดำเนินการต่อ เพียงเท่านี้เราก็ตั้งรหัสใหม่ได้เลยนะคะ กดใส่รหัสใหม่ได้เลยค่ะใส่รหัสผ่านเรียบร้อยนะคะ แล้วก็กดถัดไปหลังจากเปลี่ยนรหัสผ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ปัดหน้านี้ทิ้งไปค่ะ แล้วเราค่อยเข้าไปตรวจเช็คค่ะ ระบบก็จะขึ้นแจ้งเตือนว่าเราได้เปลี่ยนรหัสผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ แตะเข้าไปดูอีกหนึ่งครั้งค่ะ แตะไปที่ Facebook ไปที่สามขีดมุมขวา ไปที่ตั้งค่า ไปที่ศูนย์บัญชี รหัสผ่านและการรักษาความปลอดภัยเปลี่ยนรหัสผ่าน แตะที่โปรไฟล์ ระบบจะแจ้งเตือนว่าคุณได้เปลี่ยนรหัสผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ก็คือวันนี้นะคะ รหัสปัจจุบันคือรหัสที่เราเปลี่ยนไปเมื่อสักครู่ค่ะ แค่นี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับใครที่จำรหัสไม่ได้ กดเปลี่ยนด้วยตัวเองได้เลยค่ะที่เราจะรีเซ็ตรหัสผ่านได้แต่ละครั้ง อย่าลืมตรวจเช็คดูนะคะ เบอร์โทรหรือเมลที่ผูกกับ Facebook นั้นยังอยู่ในเครื่องเราหรือเปล่า ถ้าจำไม่ได้เมื่อไหร่ก็เปลี่ยนรหัสผ่านได้ตลอดเวลาค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ